อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้
จากการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลของสมาชิก
แต่ทำไม่ได้
กำหนดเป็นแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา
ดังใจ คนเดียวลำพัง
ซึ่งมีองค์ประกอบที่สำคัญคือ
แบกความหวังนั้นไว้
บริบทของโรงเรียน
ไม่นานในใจคงจะรั
ผลการวิเคราะห์สถานภาพสถานศึกษา
ก
ทิศทางการพัฒนาของสถานศึกษา กลยุทธ์การพัฒนา จนเกิดเป็นนวัตกรรมรูปแบบการพัฒนา สยามดีโมเดล โรงเรียนเพชรชินราช P สิบสาม ดังนี้ S. Sufficiency Economy Management การดำเนินงานให้มีความสอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วย หลักการสามห่วง หนึ่ง หลักความพอประมาณ สอง หลักความมีเหตุผล สาม หลักสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ภายใต้สองเงื่อนไขคือ หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ สอง เงื่อนไขคุณธรรม นำไปสู่สี่มิติคือ หนึ่ง มิติวัตถุเศรษฐกิจ สอง มิติสังคม สาม มิติสิ่งแวดล้อม สี่ มิติวัฒนธรรม I Innovation การขับเคลื่อนนวัตกรรมการเรียนรู้ คือการพัฒนานวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนการสอน และในรูปแบบการบริหารงานระบบต่างๆ ให้เป็นลักษณะการดำเนินงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การระบุปัญหา การศึกษาลักษณะนวัตกรรม การออกแบบนวัตกรรม การสร้างและพัฒนานวัตกรรม การนำนวัตกรรมไปใช้ ปรับปรุงนวัตกรรม สรุป รายงานผล และเผยแพร่นวัตกรรมเพื่อให้ผู้สนใจได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป A. Active Learning คือการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ M. Management คือการบริหารจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระบบการศึกษาจำเป็นต้องปรับตัว ดำเนินการปฏิรูป การจัดการเรียนรู้ โดยไม่ใช่แค่การปฏิรูปเพียงครั้งคราว แต่ต้องเป็นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษาต้องพัฒนาผู้เรียนทั้งในด้านสาระวิชาหลัก และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งประกอบด้วย สาม ทักษะ คือ ทักษะด้านการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านชีวิตและอาชีพ ทักษะด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร D. Deming Cycle คือกระบวนการบริหารงานตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ที่เน้นให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายร่วมกำหนดปัญหา แนวทางการแก้ปัญหา ตรวจสอบ และปรับปรุงการดำเนินงาน